ทางขวามือก็เหมือนกันถ้ามองไปที่ต้นต้นทุเรียนนะอย่าให้มียี่สิบกิ่งมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะการทำทุเรียนเนี่ย
มาเรื่องทุเรียนกันบ้างนะคะคำถามจากทางบ้านถามว่าทำยังไงให้ทุเรียนกิ่งใหญ่อืมคำถามน่าสนใจมาก มีวิธียังไงบ้างคะป๊าให้ทุเรียนมันกิ่งใหญ่
ทุเรียนกิ่งใหญ่เนี่ยจริงๆเราต้องดูตรงนี้ว่า ถ้ากิ่งเล็กๆมันมีเยอะ นะจำนวนกิ่งมีเยอะสมมติว่ามียี่สิบกิ่งเนี่ยคุณตัดเหลือประมาณสักสิบห้ากิ่งหรือสิบสองกิ่งเพราะฉะนั้นกิ่งที่เหลือมันจะใหญ่ แล้วอย่างหนึ่งมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะการทำทุเรียนเนี่ย กิ่งที่คุณจะพูดถึงเนี่ย มันจะต้องระวังว่าแล้วกิ่งใหญ่แล้วคุณต้องทำองศากับกับระดับแนวพื้นดินนะถ้ากิ่งใหญ่แล้วคุณต้องจัดกิ่งจัดกิ่งจัดกิ่งให้ได้ประมาณสักอย่าให้เกินหกสิบองศาหรือสี่สิบห้าองศาเพราะฉะนั้นการออกดอกในกิ่งนั้นจะมากขึ้นและเมื่อกี้ที่บอกตั้งแต่เบื้องต้นนะถ้าต้องการกิ่งมันใหญ่คุณต้องลิดกิ่งออก กิ่งที่เราไม่ได้มองว่าจะสร้างให้มันใหญ่ ลิดออกแล้วก็เหลือกิ่งที่เราต้องการอ่ะ แล้วก็ให้ปุ๋ยให้ยาอย่าให้มีแมลงอย่าให้มีโรคเข้ามาทำลายแล้วอย่างหนึ่งถ้าคุณตัดยอดต้นทุเรียนมันไม่สูงแล้วมันก็ออกทางข้างพอออกทางข้างปั๊บเนี่ยคุณก็เลือกเอาว่ากิ่งไหนสมมติไม่มีฝั่งซ้ายมือเนี่ยมีอยู่สิบ สิบกิ่งอย่างเงี้ยคุณก็ตัดเหลือประมาณสักเจ็ดกิ่งหกกิ่งแล้วก็เลี้ยงมันก็จะใหญ่เองธรรมชาติทางขวามือก็เหมือนกันถ้ามองไปที่ต้นต้นทุเรียนนะขวามือก็เหมือนกัน ก็มียี่สิบกิ่งคุณก็ตัดทอนลงมาอย่าให้มียี่สิบกิ่งอาจจะเหลือแค่สิบสองกิ่งอะไรเงี้ยแล้วเลือกกิ่งที่อย่าให้มันแบบทับกันเวลาไว้ลูกเนี่ยลูกมันจะได้ไม่โดนกิ่งข้างล่างอันนี้มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นคนที่เชี่ยวชาญเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเป็นยังไงแต่ผมเสริมอันหนึ่งก็คือว่า กิ่งที่คุณเลี้ยงให้มันใหญ่แล้วอย่าให้มันตั้งเกินกว่าหกสิบองศา ให้สี่สิบห้าองศา อย่างที่ผมพูดอ่ะคุณคือเห็นดอกไม้ไหมที่ออกออกดอกบนยอดอ่ะมีไหมดอกอะไรก็แล้วแต่ออกดอกบนยอดไหมนั่นก็คือว่าถ้าคุณยิ่งยอดการออกดอกก็จะไม่มีแต่ถ้ามันเอียงมาเรื่อยๆๆๆสี่สิบห้าองศาสามสิบห้าองศาสี่สิบองศาตรงนี้อ่ะการออกดอกจะดีบางงานวิจัยเนี่ยเขาจะดึงใช้เชือกมันดึง โน้มกิ่งให้มันลงมาให้ได้ตามจำนวนองศาที่ต้องการเพราะตรงนี้สำคัญมากแต่โดยทั่วไปเขาก็โน้มมันเฉยๆแต่ถ้าคุณโน้มให้ได้สี่สิบห้าถึงหกสิบเนี่ยการออกดอกจะมากขึ้น
อืม
การติดดอกในในในใต้ใต้กิ่งอาจจะมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้ทุเรียนกิ่งใหญ่ขึ้นนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยใช้วิธีนี้แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ค่ะ